สวัสดีครับคนดูทุกคนคือผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเล่น map อะไรใน Roblox อยู่นะ ก็รบกวนคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมพี่อยากจะรู้จริงๆนะเว้ยเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่ขอ สองร้อย ไลค์นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วย ก็คลิปในวันนี้นะครับผมผมว่าจะมาเล่นตำราผลเสือนั่นเองนะคนดู <laughs> เฮ้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะนึกอะไรไม่ออกแล้วอ่ะทุกคนก็คือช่วงนี้เกมก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับพี่ก็จะมาเล่นตำราผลเสือรอนั่นเองนะทุกคนเนี่ย ว้าว <laughs> ชอบอ่ะชอบอ่ะก็เดี๋ยวผมขอไปรีสายก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณดูก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยไอ้เหี้ยกูต้องพูดหลายรอบใช่ไหมพวกมึงถึงจะกดไลค์กันนะก็คือผมอยากจะบอกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยให้คนอื่นตัดคลิปให้นะถ้าเกิดมันไม่สนุกหรือว่ามันกากยังไงเนี่ยผมขอโทษด้วยแล้วเว้ยคือแบบผมขี้เกียจอ่ะก็เลยจ้างคนอื่นตัดแม่งเลยนะแต่ว่าตอนนี้พี่ก็คลิปนี้พี่ก็น่าจะตัดเองนะครับทุกคน ปึ๊บแล้วก็ผลนะทุกคนโอเคตอนนี้พี่ก็จะเล่นเป็นผลเสือนะครับมาเอาเอาคือจะปงจะเปิดเอ้ยแม่งกูยังไม่ได้โปรโมทไก่ตันเลยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงโอ้โหเอ้ยทำไมตัวผมกระตุกวะเมื่อกี้นี้ โอ้แล้วผมลืมเปลี่ยนดาบด้วยไง มาดิ มา คือมึงจะเอาใช่ไหมมาดิมา อย่าหนีเว้ย ลูกผู้ชายเขาไม่หนีเอ้าเฮียกูติดเสาเอ้ยเอ้ยกูติดหรือค้างวะเนี่ยเอา เอา what the fuck holy shit ปิงสามพันเจ็ดอ้าวเน็ตกู ไม่เป็นไรครับผมก็เมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับก็ช่างแม่งแล้วกันนะทุกคนก็นี่นะครับเว็บ PerKunGz Shop นะร้านขายไก่ตันของพี่นะทุกคนลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับทุกคนเนี่ยคือหลังจากที่ผมลดราคาไก่ตันลงนะคือมันก็หมดโคตรเร็วเลยเว้ยเนี่ยทุกคนดูดิเหลือศูนย์มาเลยเนี่ยศูนย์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 หมดเดี๋ยวพี่จะหาของมาเติมสต็อกให้นะครับผมแต่อาจจะเติมไม่เยอะนะเพราะมันใกล้อัปเดตแล้วนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะทุกคนอย่าลืมมาซื้อกันด้วยโอเคครับคนดูตอนนี้พี่กลับเข้ามากันในเกมแล้วนะโอ้ยแล้วทำไมมันไม่อัพ stat ให้พี่เนี่ยพี่อัพไปแล้วไม่ใช่เหรอวะนี่นะอัพเป็นสายผลนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นตำราผลเสือกันนะทุกคนก่อนที่เกมมันจะอัปเดตนะเฮ้ยเซิร์ฟนี้มีตึงว่ะมี ยี่สิบสอง เอ็ม ว่ะคนดูแถมมี หกจุดสอง เอ็ม มารีนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครจะสู้กับพี่ไหมนะเอ้ยทำไมมันผลเสือเต็มเซิร์ฟเลยวะนี่ดูดิหนึ่งสองสามแล้วรวมผมเป็นสี่นะทุกคนอยากเจอครับโอ้โหเสือล้นเซิร์ฟจัดไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มึงคือมึงจะเอาใช่ปะ นี่ไงกูเอามึงก่อนเลยมีนี่ซัดเลยอะ โซ บินเลยอะ อืมมาดิยิงยิงยิงกูยิง เฮ้ย ลูกเตะโอ้โห จะไปไหนเรียบร้อยโดน เฮ้ยไม่โดนว่ะ ผลเสือเยอะนะ กูไม่ฆ่ามันด้วยผลเสือแล้วนี่ไงนี่ไง เอ้ยโดนสวยเจ็บเจ็บเจ็บตายโอ้โหค่าหัวหมื่นเจ็ดอะครับคุ้มจัดไหนผมค่าตัวไหนได้วะยี่สิบสอง เอ็ม เปล่าเอ้ยยี่สิบสอง เอ็ม ด้วยว่ะโดน สามสิบ เอ็ม เก็บไปเดี๋ยวน้องเมื่อกี้นี้ผมเข้าเซิร์ฟมาเหมือนผมจะได้ยินเสียงผลเสือนะแต่ว่าไม่ใช่ของผมนะเว้ยเป็นของคนอื่นน่ะนู่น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 อยู่ข้างหลังบ้านไปหามันหน่อยนะเอ้ยทำไมมันดูปิงปิงอย่างวะโอ้โห โอ้ยนี่ผลเสือจริงด้วยทุกคนอุ้ยชาร์จอุ้ยชุบเรียบร้อยไม่ทันหรอกมึงมึงไม่ทันได้เข้า safe zone มาเสือเสือ versus เสือครับจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหกลับร่างทำไมนายกลับร่างทำไมเอ้าโดนควงสวิง เฮ้ยจิ้ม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 โอ้โหทำไมมันหลุดเองนี่ไงคำรามคำรามเลยอ่ะ เออ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยมันหลบได้ไงวะทุกคนอุ้ย นี่ไงโดนเตะโดนเตะ อันนี้ไปกินอีกนี่ไงตำราผลเสือ ขยำ แล้วก็คอมโบไว้นั่นแหละโดนต่อหัวแตกแน่หัวแตกแน่ทุกคนมันตายอุ้ยเฮียกูก็จะตายว่ะลืมดูเลือด ซิปหายแล้ว วาย เอ้ามาดิมาดิวัดปะล่ะวัดไหมล่ะ มาดิ เอาเปล่าเสือเวียเสือมามามา โอ้โหคือพี่บอกว่าวันนี้มาเล่นตำราผลเสือมันก็เล่นกันเต็มเลยนะเนี่ย โอ้โอ้มาดิมาดิวัดปะล่ะ อือหือ มามา สู้มันไม่ได้ว่ะทุกคน นี่ต้องเล่นแบบนี้ละเล่นแบบนี้มามา ปั่นครับปั่นอันนี้เอาคอมโบนี้ไปหนึ่งดอกไปไป มันสู้ยากจังวะ ตำราผลเสือ เออถีบแม่งโอ้เจ็บเจ็บเจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะ จะร้องนะน่ะร้องไห้ไปดิมึงเรียบร้อยโอ้โหหมื่นสองคมๆไปเสือ versus เสือกันว่าศึกครั้งนี้ผมชนะนะทุกคนเป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe ให้พี่นะมารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอุ้ยตรงนู้นไก่เยอะจ้าทุกคนไก่ทั้งสามตัวกำลังบวกกันนะต่อไปตัวที่สี่กำลังจะไปบวกนะทุกคนนะไม่ใช่กูไม่ใช่ไก่นะครับคนดูมามามาเริ่มหุ้ยลัดโอ้โหกูลัดไม่ได้เอ้ากูโดนเล่นแล้ว อย่าอย่ายุ่งนั่นมันเหยื่อของฉันนะ เฮ้ยไม่ เนอผมล้างมาไม่ได้ว่ะทุกคนไอ้เหี้ยแล้วกูเฮ้ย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  โอ้โหผมลงมาเลนก็ว่าอยู่ไม่ปอดจังวะตายโคตรง่ายเลยทุกคนโอ้โหไปฟรีให้มันเฉยอ่ะไปให้ค่าหัวมันเฉยเลยทุกคน ขอเอาคืนแล้วกันนะ มานี่ โอ้ยยังจะโดนอีกโอ้ ถ้าคอมโบปัญญาอ่อนเลิกเล่นเลิกเล่นซะคอมโบปัญญาอ่อน นี่ไง มาดิมาดิ นี่ไงเรา เออคำรามไปดิ สวยขัดได้ เฮ้ยอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวสวยหัวแตกไปดิไอ้โง่ อย่ามาฆ่ากูดีนัก เผาตื่นก่อนเลยครับคนดูจังหวะนี้แล้วมันก็ไม่ออกมาสู้แล้วนะทุกคนเนี่ยโอ้โหแม่งพี่เสียค่าหัวฟรีไปตาหนึ่งเลยแต่ก็ไม่เป็นไรแค่ตาเดียวนะทุกคนพี่ก็เอาค่าหัวคืนมาได้นะครับคนดูสแปมลีโอปาดโอเคครับคนดูเดี๋ยวผมจะแกล้งเปลี่ยนผลนะแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นผลเสือกลับนะคนดูมันเปลี่ยนแล้วแอมเชงแล้วแอมเชงโอเคครับคนดูตอนนี้มันออกมาสู้แล้วนะอุ้ยอุ้ยตอนนี้มันออกมาสู้แล้วนะคนดูเฮียแล้วกูเปลี่ยนผลกลับไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วไงดีวะแกล้งทำเป็นดูดแกล้งทำเป็นดูดแต่จริงๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นผลเสือมาไล่ฆ่ามันนะ หุยหลบจังหวะนี้แหละเปลี่ยนเป็นผลเสือเปลี่ยนเป็นผลเสือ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 มา <laughs> อันนี้ผมจะสู้มันด้วยผลเสือแล้วทุกคน <laughs> มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนจะไปไหนครับ คุณจะไปไหนครับฮัลโหล คุณจะหนีไปไหนเอ่ย มานี่ครับผมคุณไม่ต้องหนีนะ คือคุณคุณคุณไม่ต้องหนีครับ มานี่ มานี่ มา มา นี่มึงจะไปไหน คุณจะไปไหนครับฮัลโหลหืมจูเก่งเหรอ จูเก่งเหรอ <laughs> เรียบร้อยแตกหมื่นเจ็ดกลมๆ <laughs> ไอ้นี่นี่ตั้ง สิบสาม เอ็ม เลยนะคนดูโคตรคลุมนะครับเอ้ย ทำไมมันออกมาเนี่ยไอ้พวกนี้เอาเรียบร้อยครับเปิดเหรอ เปิดนายก็ตายดิแบบนี้นายก็ตายฟรีแน่ เฮ้ยยังไงอะ อย่าเพิ่งหนีครับผมแปลงร่างก่อนแล้วค่อยไปบวกกับมันข้างในนะเข้าไปนัวเลยพวกเรา เออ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  ไอ้มังกรนี่เปิดไหมเนี่ยเรียบร้อยไอ้มังกรเหรอ นายเป็นแค่มังกรจะมาเจอกับตำราผลเสือเหรอน้อง โอ้ เชด นี่ไงควงควงมังกรไปดิกระทืบกระทืบนี่ไง นี่ไง จะไปไหนจะไปไหนฮะ ตายแน่ตายแน่เฮ้ยตุ่มเรียบร้อยครับคุ้มจัดเฮ้ยไอตัวนู้นเปิดครับไอตัวนู้นเปิด มานี่เอ้ยมีพระมีพระไล่ฟันผม เจนครับเจนครับหลวงพี่ โอ้ชิต โคตรทุเรศ ฮึม คิดจะหนีผมครับมันคิดจะหนีผม มึงจะไปไหนฮะจะไปไหน นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอีกนัดเดียวโอ้ยเหี้ย เจนเจนเปอร์ ลุงทำได้ เออมึงจะไปไหนเรียบร้อย <laughs> หัวแตกมึงหนีไม่ทันหรอกไอ้โง่คิดจะหนีกูไอ้สัสโคตรชอบเลยคลิปนี้แม่งมันจ้าน่าจะหัวร้อนนะทุกคนโอ้โหแท้เลียวปาด easy โอ้โหเรียบร้อยกูแคปไว้ก่อนเลยกูชอบจริงๆก็คือมันด่าผมว่าขยะนะครับขยะผลเสือแต่ว่าพูดตามตรงมันก็น่าจะหัวร้อนจริงๆแหละนะทุกคนผมว่าเข้าใจมันนะแต่ก็นั่นแหละนะทุกคนมันก็สมควรโดนอ่ะไอ้พวกเนี้ยคือพวกเนี้ยมันมันแบบว่ามันร้องนะทุกคนมันก็สมควรโดนอ่ะมันยิ่งหน้าหมันไส้เข้าไปใหญ่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นฝากคนดูทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้พี่พอแล้วละกันนะครับทุกคนก็อยากให้พี่ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บมา
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ่ะบางทีผมแย่